สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์อีกเช่นเดิมนะครับเราก็จะมาสนทนาพูดคุยกันก่อนแล้วเดี๋ยววันนี้มีแขกรับเชิญคือคุณชัยวัฒน์จงพัฒนากิจเรืองจากปิยณัฐอิเล็กทริกนะครับ แน่นอนว่าวันนี้เป็นเรื่องของสายนำสัญญาณซึ่ง แหมผมว่าคุยกันแล้วเนี่ยมัน มันดูเหมือนว่าจะจบกันยากเนาะเรื่องสายสัญญาณเนี่ยก็คือไอ้คำว่าจบยากคือว่า คนประเภทที่เขาเล่นเครื่องเสียงหรือไม่ได้เล่นเครื่องเสียงอีก อีกประมาณหนึ่งนะครับประมาณหนึ่งเพราะว่าคนเล่นเครื่องเสียงไม่ ผมต้องพูดว่ามันมันไม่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 เท่ากันนะครับนะก็คือว่า เราเราเอ่อเรียนรู้ประสบการณ์แล้วก็ความรู้มาไม่เท่ากันแล้วก็ในเรื่องของเทคนิคต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าต่างคนต่าง มีความคิดเป็นของตัวเองแล้วก็ ผจญภัย high-end hi-fi มาไม่เหมือนกันวันนี้ผมจะขอ ยกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากเพราะว่าเราเคยพูดถึงเรื่องฉนวนเรื่องของ ตัวนำเรื่องของวิธีการตีเกลียวพันสายพูดถึงบริษัทที่ผลิตสายเนี่ยโอ้โหผมผมผมพูดพูดมาเยอะมาก พูดจนชนิดว่า แหมจริงๆถ้าคนอ่านผลงานมันเนี่ยประเด็นมันก็น่าจะชัดอยู่แล้วนะก็คือก็คือมากมายพอสมควรเลยทีเดียวแต่ว่าโอเคล่ะ ในเมื่อเอ่อ เราจะต้องมาเอ่อ สนทนากันในเรื่องของสายแล้วก็มีบางคนเนี่ยข้องใจว่าสายที่ดีๆเนี่ย มันให้คุณภาพดีจริงไหมหรือว่ามันไม่ได้ผลแต่ว่าเราอุปทานไปเองเขาเรียกว่าเป็นเป็นมายาคติอะไรคือคนที่นอกวงการมักจะคิดอย่างนี้นะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในยุคใหม่แล้วก็เพิ่งมาเล่นเครื่องเสียงหรือเพิ่งมาเล่นหูฟังมาเล่น ระบบสตรีมมิ่งเนี่ยความคิดของเขาคือทุกอย่าง ราคาร้อยกับราคาแสนไม่ได้ต่างกัน ถ้าพูดถึงสายดิจิตอลทั้งหลายนะครับเอาล่ะ โอเคคือคือคือเราจะไม่ไม่ถกว่าใครผิดใครถูกแต่ทีนี้ผมก็มีคำถามอยู่เรื่องหนึ่งที่ที่คิดว่าเรามานั่งวิเคราะห์กันแบบคนมีเหตุผลด้วยกันนะ ผมถามว่า ระหว่างเครื่องต่อเครื่องเนี่ยนะครับ หรือเครื่องเรานำสัญญาณใดๆมาเข้าเครื่องเนี่ย เราต้องถือว่าสายเนี่ยเป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่ อยู่ในระบบวงจรด้วยไหม ผมถือว่าอยู่นะครับอะไรก็ตามที่มันเชื่อมจากสัญญาณมาเข้าเครื่องจากเครื่องต่อเครื่องจากเครื่องไปลำโพงเนี่ย มันก็คือการเชื่อมต่อเมื่อการเชื่อมต่อด้วยสายเนี่ยทุกอย่างมันเปรียบเสมือนเรามีวงจรวงจรหนึ่งที่ทำงานร่วมกันแม้ว่าตัวของมันเนี่ยจะมีหน้าที่นำพาสัญญาณไปส่งอย่างเดียวไม่ได้มีหน้าที่อื่นๆแต่ว่าโดยวัสดุในสายเนี่ยนะครับท่านผู้ชมการผลิตสายเนี่ย ถ้าเปรียบสายนำสัญญาณสายไฟสายลำโพงสาย สตรีมมิ่งทั้งหลายที่ใช้อยู่ไม่ว่าจะเป็นสาย แบบใดก็ตามไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสายแลนสายอะไรแล้วแต่เนี่ยอันนั้นก็ว่ากันนะครับว่า มันเข้ามาอยู่ในวงจรของการส่งต่ออิเล็กทรอนิกส์แล้วเนี่ย เมื่อมีอะไรเกิดขึ้นมันจะไม่มีผลกระทบได้ยังไงผมถามจริงๆว่ามันไม่มีผลกระทบได้ยังไงคือเราเองต้องคิดนะฮะว่า ด้วยเหตุด้วยผลเนี่ย นะฮะไม่ใช่เอาชนะค้าคานกันนะครับนะฮะ เมื่อเราปล่อยให้สายนำสัญญาณเข้ามาอยู่ในระบบแล้วมันก็คือ หนึ่งในวงจรของเครื่องเสียงเราดีๆนี่เองนะครับ สายเนี่ยมันจะมี การผลิตหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะมีข้อกำหนดหรือว่าสเปคเฉพาะตัวของมันต่างๆหรือคุณค่าในตัวของมันเนี่ยมีอยู่ สามสี่ ประการด้วยกันนะครับที่เราจะต้องพูดถึงกันคือถ้าเราใช้ตัวนำ ปุ๊บเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินทองทองแดงนะครับหรือเป็นการชุบนู่นนี่นั่นอะไรแล้วแต่ในตัววัสดุซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นทองแดงนี่นะครับ มันจะมีปริมาณในเชิงไฟฟ้าซึ่งจะผ่านตัวมันเนี่ย นะฮะทำให้มันเกิดค่า impedance ขึ้นมาค่า impedance คือค่าความต้านทานที่เกิดขึ้นในสาย ผมว่าตรงนี้คงไม่มีใครเถียงผมนะว่าสายไม่มีค่าความต้านทานมันมีฮะยังไงก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นสายประเภทไหนตัวนำยิ่งยวดขนาดไหนก็ต้องมี ถ้าเราคิดกันอย่างมีเหตุผลนะครับปริมาณทางไฟฟ้าที่ ที่กำหนดเนี่ยผมจะเทียบเคียงเรื่องสายเนี่ยเข้ากับวงจรเครื่องเสียงไปเรื่อยๆนะครับให้ท่านลองพิเคราะห์แล้วก็คิดกันไปพร้อมๆกัน สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับ สายนำสัญญาณเนี่ยผมว่ามันมีเหมือนวงจรก็คือมี ปริมาณทางไฟฟ้าอยู่สี่ตัวด้วยกันที่จะเข้าไปกำหนดในค่าของ impedance ซึ่งถ้าถ้าค่าในสูตรของทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่ช่างที่เรียนรู้หรือท่านที่เรียนมาทางด้านเทคนิคเนี่ยนะครับนะฮะเป็น เป็นกลุ่มของพวกที่เป็น วิศวกรไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยหรือแม้แต่กระทั่งคนเรียนมัธยมเริ่มต้นทางวิชาไฟฟ้าเนี่ยก็ย่อมรู้ว่า impedance หรือตัว Z นะครับที่ตัวแทนตัว Z ของวงจรทั่วไปก็คือค่าของความต้านทานหรือว่า resistance เนี่ยสายมันก็มีนะครับ resistance ค่าความต้านทานใดๆเราจะถือว่า มันก็คือตัวกำหนดคุณสมบัติ นะครับของอุปกรณ์ในการต้านทานความไหลของไฟฟ้า เราสายมาต่อกับเครื่อง นะครับแน่นอน ว่าสัญญาณที่วิ่งไปเนี่ยมันต้องถูกต่อต้านอยู่แล้วไม่ว่าวัสดุนั้นจะดีมากน้อยแค่ไหนก็ตามนะครับนะฮะ เราก็ถือว่านั่นก็คือ ค่าความต้านทานที่ต้องเกิดขึ้นกับสายอย่างแน่นอน สอง ค่าของความจุนะครับค่าความจุหรือว่าสัญลักษณ์นะครับตัว C capacitor คือถ้าเป็นในเครื่องเสียงก็คือเอา capacitor มาเก็บประจุไฟเพื่อจะจ่ายเลี้ยงวงจรนะครับนะอันนั้นก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งแต่ว่าสายเอง มันก็มี โอกาสหรือหรือแน่ๆก็คือมีหน้าที่ในการทำทำตัวเองเป็น capacitor ไปในตัวด้วยคือเป็น C ไปในตัวนะครับเพราะว่าความสามารถในการเก็บประจุเมื่อเราส่งสัญญาณไปเนี่ยมันก็จะเก็บประจุไปในตัวด้วยนะครับจะมากหรือน้อยเนี่ยทำตัวเป็นตัวเก็บประจุไปด้วยเพราะฉะนั้น ค่าของตัวที่สองก็คือตัว ค่าความจุนะครับสัญลักษณ์ก็มันก็เหมือนตัว C หรือ capacitor นะครับนะฮะ ต่อไปนะครับ สายทุกสายนะครับทุกประเภทนะครับเมื่อเราใช้กับระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันจะเกิดการเหนี่ยวนำขึ้นมานะครับสัญลักษณ์เขาจะเขียนว่าตัว L นะฮะตัว L นะฮะ เป็นผลมาจากสนามแม่เหล็กรอบตัวนำที่มีกระแสไหลนะครับหรือว่าระบบต่างๆที่มันผ่านการไฟฟ้ามาเนี่ยนะครับผ่านไฟฟ้ามาเนี่ยมันจะช่างสร้างอย่างน้อยก็สร้างฟลักซ์แม่เหล็กหรือเราเรียกว่า magnetic flux เนี่ยอย่างแน่นอนนะครับอย่างเช่นสายไฟ เอ ซี ที่เราใช้เนี่ยเพราะฉะนั้นมันคุณภาพของสายแต่ละสายมันจึงไม่มีทางเลยครับที่มันจะเท่ากันได้นะฮะ ด้วยคุณสมบัติของตัวมันเองเมื่อผ่านมาถึงตัวที่ผมพูดถึงก็คือ ตัว ค่าเหนี่ยวนำเนี่ยนะครับนะฮะ ก็คือมันจะเป็นผลมาจากสนามแม่เหล็กรอบตัวของมันที่เกิดเมื่อเวลาที่เรา ป้อนสัญญาณ เข้าไปนะครับกระแสเข้าไปไฟเข้าไปนะครับ สุดท้ายก็คือเรื่องของความถี่นะครับที่มามาเกี่ยวข้องหรือว่า frequency นะครับ frequency ก็คือจำนวนรอบคลื่นต่อวินาทีที่บังเกิดขึ้นกับสายแล้วก็ตัวนำของสายเหล่านั้น ในสี่ประการนี้มันต้องมีสิครับท่านผู้ชม ในเมื่อสี่ประการนี้มันต้องมีเนี่ย แล้วเราจะไปคาดหวังว่าสายแต่ละเส้นสายแต่ละแบรนด์สายแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันจะต้องให้คุณภาพเท่ากันเราซื้อมาแค่สายต่อๆมาใช้แล้วเราใช้แค่ร้อยเดียวกับสายอีกสายหนึ่งนะครับ ห้าพันหมื่นแสนเนี่ยมันจะเท่ากันเนี่ย ในเมื่อค่าที่ผมพูดทั้งสี่ค่านี้มันไม่เท่ากันเนี่ยมันไม่มีทางเท่ากันได้เนี่ยผมถามว่ามันจะเป็นไปได้ไง ใช่ไหมที่ว่าสายที่ดีมันจะไม่ให้คุณภาพเสียงที่ดีสายที่เลวหรือสายธรรมดาสามารถให้คุณภาพเสียงได้เท่าสายที่ดีเนี่ยมัน <laughs> ผมว่ามันก็ประหลาดอยู่นะก็คือคือผมไม่อยากให้ย้อนแย้งนะครับนะฮะ อีกอย่างหนึ่งนะครับเนื้อของวัสดุแล้วก็ฉนวนที่ห่อหุ้มด้วยเทคนิคของคนที่ทำสายเนี่ยนะครับเขาจะรู้ว่าพื้นที่หน้าตัดของสายนะครับ สัญญาณที่วิ่งเนี่ยมันจะทุ้มมันจะวิ่งในช่วงไหนแหลมจะวิ่งช่วงไหนนะครับในในส่วนของของพื้นที่หน้าตัดอะไรต่างๆหรือว่าพื้นผิว skin effect ที่เกิดขึ้นกับตัวพื้นผิวโดยรอบของสาย ตัวนำสัญญาณเนี่ยนะครับ มันก็จะมี ผลที่ทำให้เกิดค่าผิดพลาดหรือการส่งผ่านที่ดีและไม่ดีได้ด้วยกันทั้งคู่นะครับนะฮะเรื่องใหญ่ที่ผมจะขอสรุปตรงนี้อีกทีก็คือว่า ค่า ที่เกิดขึ้นกับสายนำสัญญาณนั้นไม่ว่าจะเป็นสายนำสัญญาณประเภทใดสายลำโพง นะฮะ สายนำสัญญาณระหว่างเครื่องสายดิจิตอลระหว่างเครื่องไป แดก นะฮะไป แดก แล้วก็ อุปกรณ์ที่เป็นสายไฟที่ต่อมาจากปลั๊กไฟเข้าเข้าสู่ตัวเครื่องแล้วเนี่ย ในเมื่อ มันมีคุณสมบัติไม่เท่ากันเนี่ยมันย่อมให้ คุณภาพที่ต่างกันแน่นอน แต่ถ้าคุณเถียงว่า เสียง ของถูกเท่าของแพง แล้วฟังไม่ออกจริงๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของคนที่ ที่เล่นเครื่องเสียงแล้วแล้วมาเล่นเครื่องเสียงแล้วไม่รู้แล้วก็ไม่สามารถจะรับทราบทราบได้คือโสตประสาทไม่ได้ไวพอที่จะรับได้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของคุณที่ว่าเสียเงินน้อย ก็ถือว่าเป็นการเป็นเป็นโชคดีแล้วกันนะครับเราไม่ว่ากันนะครับแต่ทีนี้ ผมเอาเรื่องเดียวก่อนในวันนี้ที่คิดว่าสำคัญมากๆก็คือ impedance หรือว่าค่าความต้านทานของสายนี่ว่าสายทุกประเภทเนี่ยมันจะต้องมีอยู่ในตัวอยู่แล้ว อันนี้ต่อให้ ในวิศวกรรมทางไฟฟ้าเชิงไหนเนี่ยก็ไม่สามารถปฏิเสธตรงที่ผมพูดนี้ได้นะครับนะผมพยายามสื่อ เรื่องราวแบบชาวบ้านชาวบ้าน ให้เข้าถึงกันได้ง่ายก็เพราะว่าเราเราเป็นแค่นักเล่นเครื่องเสียงเราไม่ใช่เทคนิชเชียนเราไม่ใช่ คนที่จบมาด้านวิศวกรรมไฟฟ้าที่เราจะต้องเรียนรู้ไปทุกเรื่องแต่เราเอาสิ่งที่เราเล่นอยู่เบื้องหน้าของเรานี่เราว่าเราจะทำยังไงให้มันคุณภาพเสียงดีที่สุดถ้าตราบใดที่เรานำสายนำสัญญาณสายลำโพงสายไฟเนี่ยมาต่อเข้ากับเครื่องเปลี่ยนแล้วเนี่ยเสียงมันเปลี่ยนแล้วเราไม่ได้อุปทานไปเองเราไม่ได้มีมายาคติไปเองเนี่ย เราต้องเชื่อตัวเองหรือเราต้องเชื่อคนอื่น เราก็ต้องเชื่อตัวเราเอง ในบางครั้งเขาเอามาเปลี่ยนแล้วเราฟังไม่ออกแล้วเราจะต้องเชื่อแล้วเราต้องไปซื้อเขาอันนี้ผมก็ไม่เห็นด้วย แต่ท่านอย่าลืมนะครับว่าเลเวลหรือระดับของเครื่องระหว่าง mid end กับ high end หรือ low end mid end high end เนี่ย มันจะก่อผลต่อคุณภาพของเสียงที่ต่างกันไปด้วยนะครับในการใช้สายดีๆมาเปลี่ยนเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าศักยภาพของเครื่องเนี่ยไม่เท่ากัน sensitive หรือความไว ต่อสิ่งเร้าของเครื่องแต่ละเครื่องก็ไม่เท่ากัน ท่านผู้ชมครับขอโทษนะถ้าผมพี่ผมพูดอะไรผิดไปตรงไหนเนี่ยนะครับมันไม่ได้อยู่ในหลักการ เทคนิคทางวิทยาศาสตร์หรืออะไรเนี่ยท่านผู้ชมสามารถแย้งได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็ถือว่าตัวเองเป็นครูที่สอนคนก็ต้องค้นคว้าในเรื่องที่นำมาบอกแล้วส่วนเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยต้องรู้จักกรองรู้จักคิดเอาเองแต่สิ่งที่ผมพูดผมคิดว่ามันมีเหตุผล เอ่อค่าความต้านทานเนี่ยไม่ว่าอะไรก็ตามที่ใช้อยู่ในระบบเครื่องเสียงเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีอยู่ สองรูปแบบด้วยกันนะครับค่าความต้านทานที่ เป็นความต้านทานหรือว่าเป็นเป็น R เลยนะครับตัวนี้ตัวสัญลักษณ์มันก็คือตัว R นะครับนะฮะ ซึ่ง ตัว impedance หรือความต้านทานเนี่ยนะครับนะฮะหรือตัวต้านทานที่เป็นพวก resistor นะเราก็เรียกว่าตัวต้านทานเนี่ยนะครับสายมันก็สามารถทำตัวเป็นตัวต้านทานได้เช่นเดียวกัน เมื่อเราส่งสัญญาณเข้าไปมันก็ action กับกับตัวสัญญาณถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยความต้านทานนะครับ มันจะมีอยู่สองรูปแบบด้วยกันนะครับนั่นก็คือความต้านทานที่ เป็นตัว R อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือว่าเป็นส่วนที่มันคงที่สมมติเราส่งสัญญาณไปเนี่ยมันต้านทานอยู่คงที่เลย มันผลักไว้เนี่ยมันมันไม่เอาหรือเอาเนี่ยมันมันอยู่แค่นี้ สัญญาณมามันมันเอามือป้องไว้แค่นี้นะอันนี้คือลักษณะที่มันต้านทานแบบอยู่ตัวอยู่ตัวก็คือ ทุกอย่างคงที่ไม่มีการสวิงขึ้นสวิงลงอันนี้ก็คือเรื่องหนึ่งนะครับนะ เป็นเป็น เขาเรียกว่า ค่าความต้านทานที่มันมิได้คำนึงถึงค่าความถี่นะฮะก็คือว่าเป็นความต้านทานที่ส่งไปเนี่ยก็ผลักส่งไปก็ผลักอันนี้ในวงจรเครื่องเสียงทุกวงจรมีแน่นอนสายก็ทำตัวเป็นตัว resistor หรือตัวที่เป็นตัวต้านทานประเภทหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีคำว่า R นะครับผมย้ำนะฮะตัว R นะ อีกตัวหนึ่งก็คือนอกจากค่าความต้านทานที่เป็น impedance แล้วเนี่ยมันจะมีอีกตัวหนึ่งเราเรียกว่า reactance นะครับ reactance คืออะไรคือส่วนที่เปลี่ยนแปลงไปตามค่าความถี่ความต้านทานที่เปลี่ยนไปตามค่าความถี่ ความถี่สูงก็ก็เปลี่ยนไปอย่างหนึ่งความถี่ต่ำก็เปลี่ยนไปอย่างหนึ่งอันนี้เราเรียกว่า reactance นะครับก็คือเป็นค่าตัวต้านถ้าถ้าเรานับถึงตัวต้านทานนะครับมันก็จะเป็นการต้านทานกระแสจากความจุของการเหนี่ยวนำนะครับการเหนี่ยวนำนะครับอ่าเพราะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงต่างๆเนี่ยนะครับการวัดแม้ว่ามันจะมีหน่วยเป็นโอห์มเหมือนกันแต่มันจะแตกต่างกันระหว่าง reactance กับตัว impedance นะครับเพราะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมก็ต้องเข้าใจว่าในสองส่วนเนี่ยมันมีอยู่ อันนี้คือง่ายๆในสายนำสัญญาณสายลำโพงสายไฟ นะฮะ แล้วก็สายอื่นๆที่เป็นดิจิตอลทั้งหลายทำไมสาย coaxial ดิจิตอลเขาถึงต้องใช้เจ็ดสิบห้าโอห์มล่ะทำไมไม่ใช้ยี่สิบโอห์มทำไมไม่ใช้ห้าสิบโอห์ม เพราะว่ามันมีข้อกำหนดว่าณตรงจุดนี้เป็นจุดมาตรฐานสากลที่เครื่องทุกเครื่องจะใช้ด้วยกันได้นะครับนะแล้วก็ ไม่มากไม่น้อยเกินไปในการส่งสัญญาณเพราะนั้นสิ่งที่เราพูดกันอยู่เนี่ยท่านผู้ชม อะไรก็ตาม ที่มาทาง ระบบเสียงสายสัญญาณมาทางเชิงเลขที่เป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งเนี่ยนะครับ ผมว่ามันมีผลหมดนะคือถ้าเป็นตัวเลขศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งเนี่ยคนที่มาในเชิงดิจิตอลมักจะเถียงว่า ในเมื่อเราส่งสัญญาณที่เป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งมันเป็นเชิงเลขหมดเนี่ย เสียงมันจะต่างกันได้ยังไงสายทุกสายสาย เอช ดี เอ็ม ไอ สายอะไรมันมันก็น่าจะเท่ากันหมดอ่ะใช้ดีใช้เลวก็เท่ากันหมดแต่จริงๆแล้ว เราประจักษ์ด้วยสายตาของเราเองแล้วก็หูของเราเองมาตลอดระยะเวลาที่เราขึ้นเล่นเครื่องเสียงว่ามันต่างกันเพราะฉะนั้นเรื่องมายาคติมันเป็นไปไม่ได้ มีน้อยอย่างที่จะเกิดเป็นมายาคติก็คือ เทียบระหว่างสายที่มีคุณภาพใกล้เคียงกันราคาใกล้เคียงกันแล้วเราชอบอีกตัวหนึ่ง อันนี้มันเป็นมายาคติเพราะว่าเรารักโดยลำเอียง <laughs> ก็อีกก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้ก็อาจจะไม่เกี่ยวแต่เรื่องของค่าความต้านทานที่เกิดขึ้นในสายเนี่ยมันทำให้สายบางยี่ห้อเนี่ย เขามุ่งมากว่าเราทำอย่างไรเราถึงจะ ลดค่าความต้านทานให้ได้มากที่สุดแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือเมื่อ เราทำสายนำสัญญาณเนี่ยไม่ว่าประเภทใดก็ตามนะครับอย่างที่ผมบอกไปเนี่ย สิ่งที่สำคัญคือ เมื่อเครื่องส่งไปสู่เครื่อง จากแหล่งต้นทางส่งไปปลายทางเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีโอกาสผิดเพี้ยนทางเฟสได้ทั้งสิ้นทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นสายดิจิตอลหรืออนาล็อก ถ้าทางดิจิตอลศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งเนี่ยมันจะเพี้ยนด้วยเรื่องของคาบเวลา ในเมื่ออุปกรณ์ ส่งจากต้นทางไปปลายทางเนี่ยใช้ตัวนำที่ดีตัวสายที่ดีประกอบที่ดีเนี่ยมันก็จะมีความแม่นยำกว่าในการที่เรียงบิตข้อมูลไปยังปลายทาง แต่ถ้าสายที่คุณภาพเลวคุณภาพไม่ดีเนี่ยมันก็จะอาจจะมีการผิดเพี้ยนเนื่องด้วยค่าของเวลาหรือ timing โดยเหตุนี้เองแม้กระทั่งในระบบดิจิตอลนะครับ ผู้นำทางด้านของการทำ streaming high-end ทั้งหลายก็จึงทำเครื่องประเภทหนึ่งขึ้นมาที่เราเรียกกันว่า clock clock ก็คือนาฬิกานะฮะแปลง่ายๆเพื่อที่จะแปลงสัญญาณให้มันเที่ยงตรงที่สุดเพราะการผิดจากศูนย์เป็นหนึ่งหรือหรือหนึ่งเนี่ยไม่เป็นหนึ่งกลายเป็นครึ่ง ศูนย์ศูนย์กลายเป็นครึ่งไม่หนึ่งไม่ครึ่งไม่ศูนย์อะไรเงี้ยมันมันไม่ใช่ศูนย์กับหนึ่งขึ้นมาเนี่ยในช่วงจังหวะ บางช่วงคาบเวลาเนี่ยมันจะได้มีความแม่นยำเพราะฉะนั้นตัวเครื่องที่เราเรียกกันว่าเครื่อง clock เนี่ยจึงมีราคาที่สูงในระบบดิจิตอลและจะมีอยู่ใน แดก ที่ดีๆเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ต้องขอบพระคุณนะครับที่ติดตามฟังผมพูดสนทนาโดยเหตุและโดยผลนะครับทั้งหลักการต่างๆนะครับว่า เมื่อไหร่ก็ตามสายนำสัญญาณที่เราทำมันดีๆแล้วโยนทิ้งไว้ข้างทางวางไว้บนพื้นมันอาจจะไม่ได้ก่อผลดีหรือผลเสียกับเราแต่เมื่อไหร่เรานำมาต่อกับเครื่อง นำมาต่อกับระบบที่ส่งสัญญาณทั้งหลายเนี่ยมันย่อมมีผลแน่นอนบวกลบมากน้อยแค่ไหนย่อมมีผล ถ้าเราพูดว่า ทุกอย่างเท่ากันหมด นั่นแสดงให้เห็นว่าเราอาจจะไม่เข้าใจแฟกต์บางอย่างนะครับที่เกี่ยวกับตัวเนื้อพัสดุที่เกี่ยวกับเรื่องของตัวความต้านทานที่ผมพูดถึงที่เกี่ยวกับเฟสที่ผมพูดถึงและหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับสายนำสัญญาณ อันนี้ก็ก็ต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับโดยเฉพาะทั้งท่านที่เชื่อและไม่เชื่อในสิ่งที่ผมพูดเนี่ยลองไปศึกษาแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือหาประสบการณ์ดูนะแล้วท่านก็จะให้คำตอบตัวเองได้ว่า ใช่หรือไม่ใช่เพราะว่าผมทราบว่ามีเมื่อปี สองพันสิบห้า มี นักเขียน ทางด้านของการ ทางด้านของเขาเรียกว่าอะไร entertainment คนหนึ่งเนี่ยเขาพูดไว้เยอะว่า โอ้สายถูกสายแพงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมันไม่มีผลอะไรอย่างเงี้ยนะมันประมาณอย่างนี้เราก็เลยอยากมาอธิบายให้เข้าใจว่า ถ้าเราไม่เคยลงไปจับจริงๆเราไม่เคยไปเล่นจริงๆเนี่ย ควรจะพูดทีหลังที่เราปฏิบัตินะแล้วก็หาประสบการณ์ให้เยอะๆนะครับท่านผู้ชมหาประสบการณ์ให้เยอะเลยนะครับในวงการเครื่องเสียงนี่ต้องหาเยอะนี่คือสิ่งที่สะท้อนในทุกแง่มุมและรูปแบบนะครับที่ผมจะพยายามนำเสนอในรายการของเพจ Wijitboonchoo The Wave Online นะครับทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับท่านผู้ชมครับผมขออนุญาตพูดสั้นๆเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ